เรามีศักยภาพในการออกแบบทางวิศวกรรมได้เต็มที่ โดยการใช้ซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย เราส่งออกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดใหญ่ที่สุดเราออสเตรเลีย ตลาดรองมาคืออเมริกา ลูกค้าเขาสามารถจ้างใครที่ไหนก็ได้ผลิตสินค้า ไม่จำเป็นต้องเมืองไทย ไม่จำเป็นต้องเป็นผม ที่เราโตได้ทุกวันนี้คือ trust เรารู้ว่าธุรกิจเป็นยังไง เรารู้ว่าลูกค้าเราต้องการอะไร ผมชาลีเกียรติทวีทรัพย์ ผู้บริหารบริษัทกิจสยามพาร์ทเวิร์กส์หรือเรียกว่า เค เอส ซี ครับ กิจสยามพาร์ทเวิร์กเป็นบริษัทครอบครัว เริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ตั้งบริษัทมาน่าจะ ห้าสิบ ปี จากธุรกิจเราผลิตอุปกรณ์ตกแต่งรถบรรทุก stainless steel มั่ง shiny มั่ง เงาเงาบ้าง เสร็จแล้วมายุคน้ำมันแพง รถญี่ปุ่นเริ่มเข้ามาว่าจะเป็นดัตสันโตโยต้าเป็นรถกระบะเล็กคันเล็กๆ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้รถปิกอัพมากขึ้น ในการขนส่งในการเคลื่อนย้าย เราก็เริ่มเปลี่ยนธุรกิจมาโฟกัสในเรื่องของรถบรรทุกขนาดเล็ก ก็คือรถปิกอัพทำกันชนท้ายกันชนหน้าบันไดข้าง เพื่อใช้ในการเหยียบขึ้นรถปิกอัพกันชนหน้าก็กันกระแทก ยุคเปลี่ยนยุคหนึ่งก็คือตลาดเริ่มบูมมากขึ้น รถยนต์สวยขึ้น ใหญ่ขึ้น เกือบทุกบ้านต้องมี เทรนด์มันมามากขึ้น ธุรกิจเราก็เลยโตขึ้นจากจุดนั้นพอตลาดขยายธุรกิจมันขยาย มีผู้ผลิต accessory รายใหญ่ในประเทศไทย จ้างเราผลิตก็เลยทำให้บริษัทเริ่มโตมาเรื่อยๆ จุดเด่นสินค้าเราคือการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามใจผู้บริโภค เรามีศักยภาพในการใช้การออกแบบทางวิศวกรรมได้เต็มที่ โดยการใช้ซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย เราเป็นน่าจะเป็นบริษัทแรก ๆ ที่ทำ accessory ที่ใช้เครื่องสแกนที่เป็น สาม มิติ เมื่อได้ Data รถยนต์มาอยู่ในซอฟต์แวร์เพื่อจะพัฒนาสินค้าต่อจากนั้น เราไม่ได้มองแค่การออกแบบ เรามองเรื่องวิธีการผลิต การผลิตก็ต้องใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย เราใช้หุ่นยนต์มากขึ้น เรา automate มากขึ้น หุ่นยนต์จะเข้ามีบทบาทมากขึ้น ตั้งแต่ผลิตพ่นสีเคลื่อนย้ายเราใช้เทคโนโลยีมาช่วยงานคนดีกว่า ยกตัวอย่าง robot เชื่อม คนเชื่อมเราเนี่ย เราเชื่อมได้ในชั่วโมงแรก ๆ ของการทำงาน หลังจากนั้นร่างกายแต่ละคนก็เหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์สามารถทำงาน repeat ได้เก่งกว่าเรา แต่อย่างน้อยเราก็ต้องเข้าใจว่าหุ่นยนต์ทำงานยังไง เชื่อมยังไง ให้สวยแข็งแรงก็ยังต้องใช้คนในการ operate อยู่ แต่เราแทนที่เราจะใช้คนไปเชื่อมเอง เราใช้ skill ของคนที่รู้ว่าเชื่อมยังไง ให้หุ่นยนต์ทำหน้าที่แทน แล้วเขาก็จะมาคุมเรื่องของคุณภาพแทนในการทำงาน จะเร่งงานให้เร็วขึ้นทำให้ประสิทธิภาพในการวางแผนการผลิต การผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการทันเวลา ทุกวันนี้เรามีทำ OEM ให้บริษัทรถยนต์ในเมืองไทยด้วย เราดีไซน์และผลิตให้เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดการเขาเรียก consistency ความต่อเนื่องนะฮะไม่ใช่ว่า quality เราขึ้นขึ้นลงลงนะ quality เราต้องสม่ำเสมอ ซึ่งเองผมก็โชคดีได้เคยทำงานกับบริษัทระดับโลกที่อยู่ในแผนกคุณภาพเขา มันทำให้เรา mindset เรามีเรื่องคุณภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ที่เราได้ ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน ที่เราได้ทำให้เข้าใจว่าการผลิตเอง การออกแบบเอง การนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพกับราคาที่เหมาะสมให้ผู้บริโภคได้ จริงๆ เราส่งออกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดใหญ่ที่สุดเราออสเตรเลีย ตลาดรองมาคืออเมริกา เนื่องจากพอเราสร้างโรงงานที่ดี เรามีเครื่องจักรที่ดี เรามีทุกฝ่ายที่ blend แล้วผสมกันได้ดี ลูกค้าเห็นความต่อเนื่องของผลิตภัณฑ์เราที่มีคุณภาพ เขาก็จะปากต่อปากบอกต่อกัน แนะนำเรานะฮะ เราก็จะไปอยู่ใน network ที่ดีขึ้นเรื่อยๆณปัจจุบันออสเตรเลียก็ยังเป็นกันชน เพราะว่าออสเตรเลียถ้าทุกคนรู้ว่าออสเตรเลียคือแดนจิงโจ้ ขับรถไปเนี่ยห่างจากเมืองแป๊บเดียวนะฮะ จิงโจ้วิ่งผ่านแล้ว แล้วไปคุมเขาไม่ได้ โดยเฉพาะกลางคืนนะฮะ ต้องมีกันชนที่แข็งแรงเพราะอะไร เพราะเขาไม่สามารถหลบจิงโจ้ได้ นั่นมันทำให้สินค้ากันชนยังต้องเป็นความจำเป็นของชาวออสเตรเลียอยู่ ในตลาดอเมริกาก็จะเป็นตลาดที่เกี่ยวกับ adventure การท่องเที่ยว camping นะเทรนด์ที่กำลังมาก็แน่นอนนะเราเตรียมอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้าเกี่ยวกับ camping เอง rooftop tent เองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น camper trailer เองจะเป็น canopy ในอนาคตธุรกิจนี้จะเข้ามาในเมืองไทยโดยที่เราคงปฏิเสธไม่ได้ เราก็มีวางแผนการทำธุรกิจไปในแนวนั้นเหมือนกัน เทรนด์มันเริ่มมาแล้วมันจะเริ่มอยู่กับเราอีกระยะหนึ่งพอสมควร หัวใจของการทำธุรกิจคือการเชื่อถือการพูดคุย การสร้าง network ผมมองว่าลูกค้าเขาสามารถจ้างใครที่ไหนก็ได้ผลิตสินค้า ไม่จำเป็นต้องเมืองไทย ไม่จำเป็นต้องเป็นผม ที่เราโตได้ทุกวันนี้คือ trust เรารู้ว่าธุรกิจเป็นยังไง เรารู้ว่าลูกค้าเราต้องการอะไร เรารู้ทำยังไงให้ลูกค้าเราอยู่กับเรา เรารู้ทำยังไงให้ผู้บริโภคซื้อของเรา เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนเร็ว การตลาดเปลี่ยนเร็ว เทรนด์เปลี่ยนเร็วนะฮะ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือเราต้องผลิตสินค้าออกไปสู่โลกดังนั้น partner เราต้องเชื่อในตัวเรา ต้องเชื่อในสิ่งที่เรา commit กับเขา ลูกค้าเรา long term ทั้งนั้นนะฮะ เป็น สิบ ปีทั้งนั้น ไม่มีลูกค้าที่มาปุ๊บแล้วไปปั๊บ เราไม่ใช่มี partner แต่ในเมืองไทยเอง คู่แข่งเราซึ่งเรามองว่าจีนเป็นคู่แข่ง แต่ผมไม่ได้มองจีนเป็นคู่แข่ง ผมกลับมองจีนเป็น partner นั้นเขาก็อยากได้เราเป็น partner เราก็อยากได้เขาเป็น partner นะสุดท้ายนะสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าเราให้ได้ ผมมองว่า Digital Transformation เนี่ยมีบทบาทสำคัญในธุรกิจแน่นอน หลีกเลี่ยงอย่างไม่ได้เลย นะครับ เราต้องเก็บข้อมูล การที่จะให้ Digital Transformation ได้ก็คือเราต้องเก็บข้อมูลในทุก detail ข้อมูลจะทำให้เรา analyze ได้ วิเคราะห์ได้ถึงปัญหา วิเคราะห์ได้ถึงแนวโน้มเทรนด์ต่างๆเอง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำผู้บริโภคหรือสินค้าเป็นเรื่องของคุณภาพเอง ทุกอย่างต้องมีข้อมูลก่อน เพราะฉะนั้นพอมีข้อมูลปุ๊บเนี่ยข้อมูลตรงนั้นแหละแล้วซอฟต์แวร์ที่เราใช้ปัจจุบันที่ดีจะช่วยให้เรามองเห็นถึงโอกาสในการทำธุรกิจอย่างถูกต้อง เชื่อในตัวเอง แล้วก็ทำให้ได้ อดทนให้ได้ ผ่านวิกฤตให้ได้ นะฮะคิดใหม่ อดีตไม่ได้บอกว่าเราจะชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตามไม่ทัน เขาบอกว่า don't walk when you can run เพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่งได้วิ่งเลยฮะ อย่าหยุดอย่าเดิน